ในสัปดาห์ก่อนได้ไปเป็นวิทยากรหลักสูตร Public Training ของสมาคมการจัดการงานบุคคลแห่งประเทศไทยนะครับ ในหลักสูตรที่ชื่อว่าการจัดทำและปรับใช้ Skill Matrix ในองค์กรอย่างได้ผลนะฮะ ก็มี ผู้เข้ารับอบรมเนี่ย ก็ถามว่า เอ๊ะทำไมบางองค์กรเนี่ย จึงระบุให้เขียนทั้ง Competency และเขียนทั้ง Skill เหมือนกับ Skill ไม่ใช่ Competency แบบนั้นแหละ ผมก็ขอหยิบเรื่องนี้มาเล่าให้ท่านผู้ฟังที่ทำงาน HR ได้ ทบทวนหรือทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับ พูดถึงเรื่อง Competency เนี่ย มีการให้ความหมายของหลายคนมากเลย ของผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนมากเลย แม้แต่หลาย ๆ ท่านที่เป็นผู้บริหารของ HR ที่ผมได้เคยสัมผัสเนี่ยนะครับ หลาย ๆ ท่านก็จะมองว่า Competency เนี่ย มันเป็น attribute ของคน มันเป็นเรื่องของคุณลักษณะเชิงพฤติกรรม ที่จะต้องเห็นจากการแสดงหรือการปฏิบัติออกมาของคน ซึ่งเป็นคนละเรื่องกับ skill ก็เลย ระบุไว้ใน JD โดยกำหนดให้ต้องมีการระบุทั้งส่วนที่เป็น Competency และส่วนที่เป็น Skill Competency ก็จะเป็นเรื่องของ คุณลักษณะเชิงพฤติกรรม หรือพฤติกรรมการปฏิบัติอุปนิสัยใจคอของคนอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันไม่ผิดนะครับ เพราะถ้าท่านไปไล่ดู การให้ความหมายของนักวิชาการของนักวิจัยหลาย ๆ คนเลยเนี่ย ก็จะบอกว่า Competency เนี่ยมันคือคุณลักษณะเชิงพฤติกรรม หรือมันคือ attribute ของ คนที่ทำงานซึ่งจะทำให้ได้ผลงานออกมาได้ผลดีเป็นเลิศนะครับ แตกต่างไปจาก skill ดังนั้น เวลาที่แนะนำให้เขียน ระบุว่าในแต่ละตำแหน่งจะต้อง มี เรียกว่า job qualification ประมาณไหนก็จะให้เขียนทั้ง competency แล้วก็ส่วนที่เป็น skill โอเคไหมครับ นี่คือเรื่องราวของมันเนาะ แต่โดยทั่วไปเนี่ย พูดถึง competency มันหมายถึงทั้งความรู้ก็ได้ มันหมายถึงทักษะก็ได้ หรือ skill ก็ได้ มันหมายถึง attribute ก็ได้ แล้วแต่จะมองแบบไหน แต่ไอความรู้ก็ดี ทักษะก็ดี attribute ก็ดี หรือเรียกว่าคุณลักษณะเชิงพฤติกรรมนั่นแหละนะครับ มันจะเป็น competency ก็ต่อเมื่อมันเป็นความรู้ มันเป็นทักษะ มันเป็นคุณลักษณะเชิงพฤติกรรมที่วิเคราะห์ออกมาแล้วมันช่วยให้คนทำงาน ทำผลงานที่เป็นเลิศออกมา ดังนั้นถ้าองค์กรที่เขามองแนวนี้ เขาพูดถึง Competency หรือเขาระบุไปเลยว่า Competency ต้องหมายถึงความรู้ต้องหมายถึง ทักษะต้องหมายถึงคุณลักษณะเชิงพฤติกรรม เขาก็จะเขียน เฉพาะ Competency โอเคไหมครับ ก็จะไม่บอกว่าไประบุ Competency นะ ไประบุ skill ที่ต้องใช้ตามตำแหน่งนะ ผมมองกันแบบนี้นะ หากจะมองว่า Competency มันคือคุณลักษณะ มันคือพฤติกรรมการปฏิบัติงาน ผมว่ามันก็ไม่ผิดนะครับ อยู่ที่จะใช้ตำราเล่มไหน จะเชื่อนักวิชาการคนไหนแล้วก็มาเขียนเพียงแต่ ต้องบอกว่า ในตัวอย่างของหลายๆองค์กรหรือแม้แต่ของวิทยากรของที่ปรึกษาที่เขาแชร์กันมาเนี่ย เวลาพูดถึง Competency เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างที่ผมว่าก็คือเป็นความรู้ก็ได้เป็นทักษะก็ได้เป็นคุณลักษณะเชิงพฤติกรรมก็ได้ แต่มันจะทำให้ คนที่มีเนี่ยสร้างผลงานอย่างเป็นเลิศ โอเคไหมครับ ขออนุญาต เล่าเรื่องที่น่าสนใจเรื่องนี้ให้ฟังประมาณนี้